อ่านี้เราก็ดำเนินการต่อนะมันไม่ได้จบแค่นี้นะแล้วถ้าคนเราตอนนี้ในในในทีมเราจับได้ทั้งหมดยี่สิบสี่คนมันมีทั้งหมดยี่สิบหกคนจากการที่มีหมายจับตอนนี้หนีอยู่สองตอนนี้เรากำลังประสานจะตามแล้วพี่ก็ได้ได้นำเรียนท่านท่านผู้ผู้การจอแล้วบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะ สถาบันนี้เท่านั้นท่านต้องไปดู คดีเก่าของคู่กรณีด้วย นะครับเราจะต้องทำลายจอมปลวกไม่ใช่เอาแค่ทำลายปลวกที่มันบินออกมาก่อความเดือดร้อนรำคาญมาก่อเหตุเราจะเราจะทำไปตรวจสอบคดีเก่าด้วยแล้วดูแล้วเอามาทำในลักษณะแบบนี้นะครับเรากำลังจะทำทำลายองค์กรนะครับทุกที่เราจะทำแบบอย่างนี้เลย
สำหรับไอ้วินเนี่ยเป็นผู้ที่เพิ่งฝึกการอบรมครั้งแรกทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผบครับที่เมื่อวานที่มีภาพปรากฏที่บริเวณหน้าสถาบันอุเทนนะฮะที่มีเด็กปทุมวันไปเหมือนไปกดดันไปเยาะเย้ยตรงนี้เราจะมีการประสานไปยังสองสถาบัน
คือตอนนี้ต้องต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำในส่วนที่การบังคับใช้กฎหมาย แต่ใน long term แล้วเนี่ยเราต้องใช้หน่วยหน่วยงานหลายๆหน่วยนะครับผมหมายถึงว่ากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะที่ควบคุมกำกับดูแลต้องมาช่วยเราด้วยในการที่จะเข้าไปกำกับดูแลสถานศึกษาในส่วนของตำรวจเนี่ยนครบาลเนี่ยลงสายตรวจออกไปนะท่านจะเห็นเลยท่านตอนนี้ท่านไปดูนะเป็นนโยบายที่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดีกว่าเรา ตามจับคนร้ายแล้วมาทำลายอย่างนี้นะครับป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนในเรื่องของงานสายตรวจเนี่ยท่านรองกิติรัตน์ก็สั่งการในเรื่องงานงานป้องกันปราบปรามเอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราชเนี่ยใส่เป็น low level ออกตรวจในสถานที่สำคัญเพื่อเพื่อสร้างสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยในกรณีตามนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็กับพี่น้องประชาชนด้วยนั้นการป้องกันหรือ show of force นี่คือส่วนสำคัญที่จะการป้องกันเหตุในในพื้นที่ที่เป็น soft target นะครับพื้นที่ที่อ่อนไหว ในนี้เราเรา เรียกว่านโยบายเชิงเชิงรุกของสายงานป้องกันปราบปรามซึ่งรองกิติรัตน์ ท่านทำเราจะไปเห็นเลยครับย่านย่านแหล่งท่องเที่ยวหรือที่คน downtown เนี่ยจะมีตำรวจออกเดินในช่วง rush hour ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
ถ้าไม่มีย้อนกลับไปถามที่บอกเขาบอกที่คุณว่าพี่ก่อเหตุครั้งแรกแสดงว่าที่คนที่ในน้องพาไปยิงวันนั้นวันแรกก่อเหตุครั้งแรก
ก็คงมีการวางแผนกันมามาแล้วนะเรื่องจะขออยู่ในสำนวน
คือมันเหมือนกับมอบหมายให้ในวินพูด
ครับใช่ใช่เขาเขาเขาจะขึ้นชั้นสองมันเป็นธรรมเนียมที่เขามองว่ามันเป็นมันเป็นจะขึ้นรับน้องอ่ะพูดง่ายๆครับ
ในวินกำลังขึ้นชั้นสองแล้วครับ
ครับครับจะขึ้นปีสอง
แล้วส่วนในล้อที่อยู่ชั้นไหนครับ
มันเป็นรุ่นพี่ครับ หรือรุ่นพี่ที่ปลูกฝังเขา
ยังเรียนอยู่ไหมคะ
ให้เรียน
ผบคะขออนุญาตถามถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันว่าที่ผ่านมาพอเกิดเหตุสถาบันมักจะบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ได้เรียนแล้วพ้นสภาพไปแล้ว แต่ข้อเท็จจริงเราเห็นแล้วว่าบางคนยังเรียนอยู่จริง
มันมันมีทั้งเรียนและก็ไม่ได้เรียนนะมีมีมีหลากหลายแต่เนี่ยพอเราทำทั้งเครือข่ายเราจะเห็นความเชื่อมโยง ต่างๆเลยว่าองค์กรของเขามีทั้งที่จบไปแล้วมีทั้งกำลังศึกษาอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีนึงมันเป็นเครือข่ายซึ่งซึ่งพี่ถึงบอกว่านี่คือแผนการกรรมคนร้ายที่เราได้ได้ศึกษาไม่ใช่แค่ตามจับคนร้ายแล้วก็จบแค่นั้นจับมือปืนได้แล้วก็จบแค่นั้นเราต้องศึกษาและแผนพฤติเรียกพฤติกรรมศาสตร์แผนพฤติกรรมของคนร้ายเอามาศึกษาเพื่อจะได้วางแผนป้องกันในระยะยาว
อืม อืม
นี่เราทำเป็นระบบแล้วพี่บอกว่าเราเรากำลังยกยกระบบของการสืบสวนคดีสำคัญเนี่ยให้ให้มันเป็นมาตรฐานจริงๆอย่าทำแค่รูปหน้าปากจมูกแต่ปัญหาเนี่ยยิงกันอ่ะตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนอ่ะคือมาเราอยู่กันตั้งเด็กๆพวกเนี้ยก็ยิงกันมาตอนพี่เป็นผบก็ยังยิงกันแสดงว่าเราแก้ปัญหาที่ไม่ถูกไม่ถูกจุดหรือเปล่านะครับเราเราทำลายเครือข่ายแล้วแต่ยังวัฒนธรรมองค์กรมันยังอยู่นี้โรงเรียนยังอยู่คู่กันต้องย้ายออกไปไหม นะออกไปอยู่ไม่ใช่มาอยู่ในในในที่ชุมชนหรือดาวทาวน์แบบนี้ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์อ่ะเขาเขาจะเดินทางหรือไปจับจ่ายใช้สอยแล้วเขามีความปลอดภัยตรงไหนนี่คือสิ่งที่เรากำลัง สร้างมาตรการความปลอดภัยในระยะยาวต้องทำหลายๆหน่วยงานไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวครับต้องเอาออกสถานศึกษาต้องมุฟออกไปไหมไม่ใช่มาอยู่คู่กัน
อืม
โอกาสที่จะปะทะหรือ face to face มันยังเจอกันอยู่
อืม
เนี่ยมันอันนี้เราต้อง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 ไปคุยกันในนอกรอบอีกทีครับ
เขาพูดถึงเรื่องว่าสถานศึกษาต้นมุกออกไปอาจจะฟังได้ว่าอาจหมายถึงอุเทนถวายทั้งที่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุคือปทุมวันแต่ดูเหมือนปทุมวันเองก็พยายามปฏิเสธตลอดว่าเด็กพวกนี้พ้นสภาพไปแล้วเราจะแก้เรื่องนี้ยังไงคะ
คือคืออันนี้เนี่ย ผมก็บอกพ้นสภาพไปแล้วแต่ว่าเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราสืบสวนและทำการจับกุมมาเนี่ยพยานหลักฐานเราชัดเจนว่ายังมีนักศึกษาที่ยังคงสภาพของความเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำ
อืม
ทำเข้าไปนั่งพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูเหมือนสถาบันพยายามปัดความรับผิดชอบด้วยการบอกว่าเด็กพ้นสภาพเราจะเข้าถึงสถาบันยังไงเขาเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความร่วมมือ
มันก็เนี่ยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบนี้นั้นหน่วยงานที่กำกับดูแลสถานศึกษาตรงนี้มันมีอยู่ระเบียบต่างๆข้อบังคับของสถานศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกรมอาชีวะดูแลอยู่ก็มีเนี่ยเราต้องเอามาตรการตัวนี้มา cover ด้วยครับตำรวจก็ทำในหน้าที่ของการบังคับใช้กฎหมายการระวังป้องกันเหตุก่อนก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุถ้ามีเหตุเราก็ตามอาชญากรรมมันไม่หมดไปจากโลกแต่จะทำยังไงให้มันน้อยลงนี่คือสิ่งที่ที่เราต้องคุยกันหลายหน่วยงานครับ
การทลายจอมปลวกสองจอมปลวกมันค่อนข้างใช้เวลาแล้วท่านประเมินแล้วในอนาคตมันจะช้าจะเร็วขนาดไหน
คือ มันคือวันนี้เราเราเราทลายแล้วถูกไหมเมื่อกี้พี่ก็ สั่งแล้วมันไม่ใช่มีแค่จอมปลวกเดียวลองไปหาดูนะครับนักสืบรุ่นใหม่ๆที่มืออาชีพที่ต้องบอกว่าต้องบอกว่านครบาลแล้วก็การสร้างนักสืบรุ่นใหม่ขึ้นมานี่มืออาชีพจริงๆทำเราบอกที่เราทำ